ท้ายกันนิดนึงคุณผู้ชมครับเรื่องราวความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับประเทศลาวนี่มีมาอย่างยาวนานกว่า 75 ปี
75 ปีแล้วนะคะ
ล่าสุดครับในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 ครับต้องบอกว่ามีข่าวดีมาประชาสัมพันธ์กับคุณผู้ชมให้ได้ทราบกันนะฮะท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรครับพร้อมให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวที่จะเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการร่วมเฉลิมฉลองโอกาสครบรอบ 75 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยลาวครับ โดยเรื่องนี้นะฮะต้องบอกว่านายจิรายุห่วงทรัพย์นะฮะซึ่งเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการเปิดเผยว่าท่านนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นายสอนไซศรีพันดอนมีกำหนดการเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลในวันพฤหัสบดีที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 ตามคำเชิญของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนับเป็นการตอบแทนนะฮะการเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอย่างเป็นทางการของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2567 ครับ
ค่ะซึ่งการมาเยือนในครั้งนี้นะคะจะมีการหารือทวิภาคีเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกันอย่างครอบคลุมในทุกมิติให้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นค่ะครอบคลุมความร่วมมือในสาขาที่หลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจการเชื่อมโยงและการแลกเปลี่ยนในระดับประชาชนโดยจะเน้นความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาที่เป็นความท้าทายร่วมกันนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับโดยความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยลาวเนี่ยต้องบอกว่ามีมาอย่างยาวนานกว่า 75 ปีและในปีนี้เองครับ 2568 ไทยกับสปป.ลาวจะมีการเฉลิมฉลองครบรอบ 75 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตโดยนายกรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาวเนี่ยจะได้มีการหารือทวิภาคีร่วมกันเพื่อกระชับความสัมพันธ์กันอย่างครอบคลุมในทุกมิติอย่างใกล้ชิดครอบคลุมความร่วมมือในสาขาที่หลากหลายทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจการเชื่อมโยงการแลกเปลี่ยนในระดับประชาชนโดยเน้นความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาความท้าทายที่เกิดขึ้นด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะก็เตรียมต้อนรับนะคะเพราะว่าในประเทศไทยเองของเราเนี่ยก็มีพี่น้องชาวลาวนี่
นี่ ครับ เยอะมาก
มาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ
นี่นะครับแล้วเราก็จะมีการเตรียมต้อนรับนะครับอย่างเป็นทางการจะมีการหารือกันแบบเต็มคณะกับนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีการร่วมกันเป็นสักขีพยานการลงนามและการแลกเปลี่ยนความตกลงรวมถึงการเปิดตัวตราสัญลักษณ์เฉลิมฉลองการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยสปป.ลาวครบ 75 ปีการแถลงข่าวร่วมกันนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวันเพื่อเป็นเกียรติแก่นายกรัฐมนตรีสปป.ลาวและภริยาด้วยครับ
ค่ะก็เตรียมนะคะในการต้อนรับงานใหญ่งานทางความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็
ครับ
คือสปป.ลาวเนี่ยน่ารักนะพี่บอล
ครับ
คนลาวคือเป็นคนที่อ่อนหวานน่ารักคล้ายๆกับคนเหนือบ้านเราอ่ะ
พูดใช่
ใช
เรียบร้อยอ่อนห่วานอ่อนโยนด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวที่ต้องนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับเราก็เรียกว่าได้ติดตามข่าวสารที่เป็นประโยชน์ครับเพื่อยกระดับชีวิตและก็ความเป็นอยู่ของพี่น้องคนไทยให้ดีขึ้นนะฮะก็ติดภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรและคณะรัฐมนตรีวันนี้ก็จะมีการติดตามเรื่องการประชุมครม.สัญจรที่พัทลุงและก็จังหวัดสงขลาตลอดทั้งวันด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถติดตามในเรื่องของผลการพิจารณาที่ออกมาจากครม.ได้ในช่วงข่าวของ NBT ตลอดทั้งวันเลยนะคะรวมถึงมาติดตามผลการประชุมมติของครม.ได้ในรายการ Better Future ในวันพรุ่งนี้ด้วย
ใช่แล้วนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมครับกลับมาเจอเราสองคนพร้อมทีมงานได้ใหม่ในคราวหน้าขอบพระคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ